หากพี่น้องสนใจกดเลือกที่ตะกร้าด้านล่างคลิปนี้เลยครับ ผ้าใบ PVC ใสหนากันฝนตัวนี้ ตัวที่ผมนำมารีวิวนะครับ เป็นขนาดใหญ่ 3 คูณ 5 เมตร ในตะกร้าอยู่มีคือกันนะครับ ตัวขนาดไอ้ 3 คูณ 5 เมตร ซึ่งในตัวเลือกมันจะมีแบบบางแบบหนานะครับ ราคาจะห่างกัน 2-3 เท่าเลยครับ คือจั่ง 3 คูณ 5 เมตรเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,000 กว่าบาทนะครับผม แต่ว่าคันเอาแบบบางไปราคาอยู่แค่ 200-300 เองนะครับ ความห่างของราคามันต่างกันมากเลยนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแบบใสหนานะครับ หนา 150 ไมครอนเลยครับ ซื้อไปครั้งเดียวใช้งานได้ยาวพี่น้องครับ บ่ว่าจะเป็นขนาดเล็ก 2 คูณ 2 2 คูณ 3 3 คูณ 5 4 คูณ 6 เลือกใช้ตามหน้างานของเขาเลยครับผม ตัวนี้ทางร้านจะแถมเชือกมาให้นะครับ ตัวผ้าใบมันจะมีตอกตะไคร่ติดมาให้รอบด้าน มาเฮ็ดให้ง่ายต่อการติดตั้ง บ่ว่าจะขึงเชือกขึงลวดนะครับผม เอาไปกันสาดกันฝนตามห้องเก็บของโรงรถได้หมดเลยครับ หรือว่าเต็นท์ขายของนะครับ ก็ได้คือกันนะครับ มันใสมองทะลุนะครับ กลางวันกลางคืนนะครับ กลางคืนก็ใสกิ้งเลยนะครับผม หากพี่น้องสนใจแนะนำตัวนี้ซื้อไปครั้งเดียวใช้งานได้ยาว ผ่านพายุมาหลายลูกก็ยังใช้ดีคือเก่านะครับผม กดที่ข้างล่างครับ